สวัสดีค่ะ วันนี้ก็มาพบกับสาวหวึ่งพารวย Channel นะคะ พี่น้องจ๋าสวัสดีพี่ๆ เอฟ ซี ทุกๆท่านนะคะ สวัสดีทั้ง เอฟ ซี เก่าแล้วก็ เอฟ ซี ใหม่นะคะอ่าวันนี้น้องหวึ่งก็มีแนวทางฮานอยสูตรมัดรวมนะคะ งวดประจำวันที่ สิบเอ็ด ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ มาแบ่งปันนะคะ ก่อนไปรับชมนะคะ พี่น้องจ๋าเราก็จะมาดูผลของวันที่ สิบ กันก่อนนะคะสำหรับสูตรมัดรวมนะคะ อ่านอยเฉพาะกิจนะคะ ออก หก สอง เก้า นะคะ อ่า สอง เก้า ไม่มีเนาะ แต่ว่าเด่นที่ เก้า มานะคะ สอง เก้า เก้า สอง น้องหวึงก็ไม่มี ดูเจาะ เจาะไปเอา เก้า หนึ่ง เก้า สาม เก้า เจ็ด พี่น้องเอ้ย อ่า ล่าง บนหลุดไป ล่าง ศูนย์ เก้า เนี่ย ศูนย์ เก้า เก้า ศูนย์ ก็ไม่เอาพี่น้อง ดูข้ามตัวไหนเรามาตัวนั้นเนาะ อันนี้ก็หลุดไปนะคะ เด่นเก้ามาแล้วเจาะไม่เข้าเนาะ น้องหวึงนี่ พิเศษบนออก สี่ แปด ห้า อ่า เด่นที่แปดมานะคะ พี่น้องจ๋า แปด ห้า เข้าตรงๆตัวที่น้องหวึงชอบด้วยนะคะ มีใครได้ตามไหมเนาะ แปด ห้า เนาะ ส่วนล่างออก เก้า สอง ดูมี เก้า สาม ออก เก้า สอง พี่น้องจ๋าก็หลุดไปนะคะ ปกติมาอีกแล้วพี่น้องจ๋า แปด ห้า สอง เด้งเลยนะคะ สองเด้งเลยนะคะ ส่วนล่าง สี่ เก้า เก้า สี่ เนาะ เนี่ย เก้า สี่ ก็ไม่มีเห็นไหม ตัวที่น้องหวึงข้ามมา เก้า ห้า มาอีกแล้ววันนี้ เก้า มาเยอะนะคะ อันนี้ก็หลุดไปนะคะ ส่วน วี ไอ พี ออก สอง เจ็ด ศูนย์ เจ็ด ศูนย์ ก็บ่มีพี่น้องจ๋า มีแต่ เจ็ด สาม ส่วนล่าง สอง สาม สอง สาม ก็หลุดไปเนาะ เอ๊ะ วันนี้ตารางกำลังวันก็หลุดเช่นกันนะคะ พี่น้องจ๋า เข้าเฉพาะ แปด ห้า เนาะ พิเศษบนตรงๆ แล้วก็ปกติบนตรงๆนะคะ พี่น้องจ๋า ผู้ใดโชคดีหน่อยเนาะ คอมเมนต์พูดคุยบอก อุ้ย นี่พี่น้องลืม ตัวที่น้องหวึงขอเพิ่มเมื่อคืน <laughs> เข้า เข้า เจ็ดศูนย์ พี่น้องดูสีมัวแต่พูด ตัวที่น้องหวึงชอบด้วยนะคะ เจ็ดศูนย์ศูนย์เจ็ด นะคะ พี่น้องจ๋ายินดีด้วยนะคะ ดูสีตามองก็ไม่ทั่วถึงพี่น้องเอ้ยตา เข้าไปที่สามนอยนะคะ พี่น้องจ๋าเกือบแตกสี่นอยแล้วนะคะ เนี่ยเด่นเก้ามาแต่น้องหวึงเจาะไม่เข้า แต่ถ้าเจาะเข้านี่แตกสี่นอยเลยนะคะ อ่า ก็ยินดีกับพี่ๆที่ตามฮานอยสูตรมัดรวมด้วยนะคะ พี่น้องจ๋าเข้าพิเศษบนตรงๆเนาะ แปดห้า ปกติบนตรงๆ แปดห้า แล้วก็ วี ไอ พี บนเข้า ศูนย์เจ็ด นะคะ ยินดีด้วยนะคะ พี่น้องจ๋า ตารางกำลังวันวันนี้หลุดเนาะ อ่า มาเฉพาะอย่างละตัวนะคะ พี่น้องจ๋า อ่า ของ สี่ เก้า สี่ มา ของ สอง สาม สาม มานะคะ อ่า ส่วน หก กับ หนึ่ง ไม่มาเนาะวันนี้ อ่า ยินดีด้วยนะคะ พี่น้องจ๋า วันนี้เข้าสามคู่นะคะ อ่า ยังไงก็ฝากตามต่อกันของวันที่ สิบเอ็ด ด้วยนะคะ พี่น้องจ๋า มาเราดูของวันที่ สิบเอ็ด กันนะคะ อ่าผู้ใดโชคดีก็คอมเมนต์พูดคุยบอกน้องหวึงในเด้อพี่น้องจ๋าจะได้มีกำลังใจทำแนวทางออกมาแบ่งปันพี่ๆ เอฟ ซี นะคะ แนวทางเนาะมีเข้ามีหลุดนะคะพี่น้องจ๋าวันไหนเข้าแบบนี้น้องหวึงก็ดีใจนะคะอยากให้พี่ๆ เอฟ ซี ทุกๆท่านได้เนาะ อ่าวันที่สิบเอ็ดเดือนสิบ อ่าสองพันห้าร้อยหกสิบสี่นะคะ ฮานอย สูตร มัดรวมนะคะพี่น้องจ๋า อ่ายังไงก็ฝากเป็นกำลังแรงใจให้น้องหวึงด้วยนะคะพี่น้องจ๋าถ้ามีโฆษณาก็ดูให้หน่อยเด้ออย่าข้ามเด้อพี่น้องจ๋าเป็นกำลังใจน้องให้น้องหวึงตรงนี้แหละ เดี๋ยวอีกไม่นานเราเจอกันไลน์กลุ่มนะคะพี่น้องจ๋าเดี๋ยวน้องหวึงจะสร้างกลุ่มนะคะ เดี๋ยวเราได้พูดคุยทักทายกันในกลุ่มด้วยนะคะ เดี๋ยวจะลงตรงอ่าตรงโพสต์ชุมชนนะคะพี่น้องจ๋า ไอ ดี ไลน์ เนาะเดี๋ยวน้องหวึงจะทิ้งไว้ให้นะคะ แต่ตอนนี้สร้างแล้วแหละแต่ว่ายังไม่ได้เปิดนะคะพี่น้องจ๋าเดี๋ยวรอน้องหวึงพร้อมก่อนนะคะ สิมีไผเข่ากลุ่มน้ำบ่เนาะพี่น้องจ๋า มีใครพูดคุยทักทายกับน้องหวึงเนาะ อ่ามาดูตารางกำลังวันนะคะพี่น้องจ๋า ตารางกำลังวันนะคะ มีสาม สี่ หก แปดเนาะอ่าก่อนไปรับชมเราก็มาฟังคำเตือนกันก่อนนะคะคำเตือนทางช่องเป็นเพียงสื่อกลางการนำเสนอแนวทางในการเสี่ยงโชคไม่สนับสนุนการพนันทุกชนิดเด็กต่ำกว่าสิบแปดปีควรได้รับคำแนะนำจากผู้ปกครองโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะคะ แนวทางตัวเลขมีเข้ามีหลุดนะคะพี่น้องจ๋าปะปนกันไปเนาะ เพราะว่าน้องหวึงเองก็ไม่รู้ว่าจะออกตัวไหนนะคะพี่น้องจ๋าคำนวณไปตามสูตรแล้วก็ อยากนำมาแบ่งปันพี่ๆ เอฟ ซี ทุกๆท่านนะคะ อ่าถ้าชอบก็ค่อยตามเด้อพี่น้องจ๋าถ้าไม่ชอบก็เลื่อนผ่านได้นะคะพี่น้องจ๋า อ่ามาดูกันนะคะสำหรับตัวเด่นเนาะ ตัวเด่นน้องหวึงก็จะมีสามกับเจ็ดนะคะพี่น้องจ๋าสามกับเจ็ดนี้ก็เป็นอีกคู่หนึ่งเด้ออย่าลืมนะคะ อ่าส่วนสามก็จะมี สามศูนย์นะคะ สามหก สามแปด ส่วนเจ็ดก็จะมีเจ็ดสอง เจ็ดสี่ เจ็ดแปดนะคะ ส่วนชุดกันนะคะ พี่น้องจ๋าเดี๋ยวมาดูชุดกันนะคะ อ่าส่วนตัวที่น้องวึงจับคู่ให้นะคะ ถ้าพี่ๆไม่ชอบก็สามารถเอาเด่นวิ่งรุ่นมาจับกับตารางกำลังวันได้นะคะ อ่าอาจจะชอบไม่เหมือนกันเนาะ บางทีน้องวึงจับคู่ให้ไม่เข้าพี่ๆจับในตารางกำลังวันอาจจะเข้านะคะ พี่น้องจ๋าเรื่องแบบนี้ก็ดวงใครดวงมันด้วยนะคะ อ่าชุดกันนะคะ พี่น้องจ๋าก็จะมีห้าห้า หนึ่งสอง สามสามนะคะ แล้วก็เก้าหกนะคะ พี่น้องจ๋า ผู้ใดโชคดีก็แบ่งเงินส่วนหนึ่งทำบุญด้วยนะคะ พี่น้องจ๋าต่อยอดเนาะเดี๋ยวเราก็จะได้กลับมาเยอะๆกว่าเดิมนะคะ อ่ามาดูตัวที่น้องหวึงชอบนะคะ อันนี้เด้ออันนี้เด้อสามเจ็ดนี่ก็เป็นอีกคู่หนึ่งเด้อพี่น้องจ๋า อ่าสามที่ชอบนะคะก็คือสามแปด สามเจ็ดกับหมักเด้พี่น้อง สามเจ็ดนี้ก็ชอบนะคะ สามเจ็ดสามแปด ส่วนเจ็ดนี้ชอบเจ็ดสอง เจ็ดแปด ส่วนชุดกันนะคะพี่น้องจ๋า อืมเก้าหกกับสาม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 น้องหวึงก็ชอบนะเบิ้ลจะมาหรือเปล่าเบิ้ลไม่มาหลายวันแล้วพี่น้องจ๋า อ่ะ เดี๋ยวเดี๋ยวยกให้ดูใกล้ๆเด้อ อ่ะ ถ้าใครมากระจดได้แคปได้ค่ะพี่น้องจ๋า เป็นเพียงแนวทางเท่านั้นเด้อพี่น้องจ๋าพิจารณาดูก่อนนะคะถ้าชื่นชอบก็ค่อยตามนะคะถ้ามีตัวที่ชอบแล้วก็อย่าลืมไปกลับทุกครั้งนะคะพี่น้องจ๋าไปบ่กลับตับแตกเด้อค่ะเด้อ อ่าจดได้แคปได้จ้า อ่าน้องวึงพูดอะไรผิดไปก็ต้องกราบขอโทษขออภัยพี่ๆ เอฟ ซี ทุกๆท่านด้วยนะคะ อ่าก่อนออกไปน้องวึงก็ขอกำลังใจเช่นเคยนะคะพี่น้องจ๋าฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้เด้ออ่าเป็นกำลังแรงใจให้น้องหมึงด้วยนะคะพี่น้องจ๋าที่สำคัญอย่าลืมกดกระดิ่งนะคะจะได้ไม่พลาดคลิปต่อไปเนาะจะได้รับการแจ้งเตือนคลิปใหม่ๆนะคะ สุดท้ายนี้น้องหวึงก็ขอให้พี่ๆ เอฟ ซี ทุกๆท่านมีโชคมีลาภกันทุกคนนะคะเงินทองไหลมาเทมานะคะพี่น้องจ๋าขอให้สุขภาพร่างกายแข็งแรงกันทุกท่านนะคะ ไว้เจอกันคลิปหน้านะคะสวัสดีค่ะ